สวัสดีครับทุกคนวันนี้เว้ยมาเมกะบาซ่าวันเสาร์คนโคตรเยอะเลยมาถึงถ่ายเลยนะ วันนี้นี่หว่าจะมาคุยกับ คนที่มาซื้อกันพลาอยากรู้ว่า ชอบเกรดไหนขนาดไหนแล้วก็ตัวไหน เพราะอะไรดีกว่านะคือก็ไม่รู้อะมาแบบคิดด่วนๆเลย <laughs> ไปดีกว่าไปดูกันว่าวันนี้เขามาซื้อตัวไหนกันบ้างชอบตัวไหนอะไรอย่างที่บอกไปเมกะบาซ่า คนเพียบคนเพียบ นะเมื่อกี้นี้นะเยอะเลยสวัสดีครับ นี่อะไรฮะช่วงนี้
มีอะไรมีมังกรเลย
มังกรเนี่ยอ๋อ เห็นเขาซื้อกัน ออกใหม่ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีอะไรอีกช่วงนี้ยังมีอะไรออกแล้วหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
<laughs> เนี่ย
ไม่ต้องขายเลยครับ
ทำไมอ่ะไม่ทัน
ไม่ทันครับ จองกันหมด
ผมไม่ได้จองอะเดตายเลย นี่ อันนี้อะไร แฮกคบินอะไรนะฮะชื่ออ่านยากชิบเป่งเลย Mark II นะนี่เอ้ยเหมือนกันน้ำ Mark II ธรรมดาเลยนะสีมันก็เหมือนกัน Super Robot โอเคขอบคุณครับ ไปต่อดีกว่านะคือก็ไม่รู้อ่ะเจอใครเดี๋ยวถามเลยนะ ไป เพียบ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  ขอถามนิดนึงได้ไหมครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ผมเป็นแฟนพันธุ์แท้พี่เลย
เฮ้ยจริงอ่ะขอบคุณครับวันนี้ดีกว่า
จริง ดูทุกวันนี่ผมจะบอกว่าผมมาเล่นกันดั้มเพราะพี่เลย
เฮ้ยจริงมาเฮ้ยผมขอถามนิดนึง วันนี้มาซื้ออะไร
มาซื้อกันดั้ม
ถามเลยแล้วกัน ชอบเกรดไหนมากกว่ากัน
MG
MG ทำไมถึงชอบ MG
แน่นอนครับตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
โดยเฉพาะแบบยิ่งถ้าสเกลมันใหญ่ๆอะอย่างพวกแบบยูนิคอร์นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่าเป็นคนที่ชอบ
โคตร
สเกลที่มันแบบเต็มไม้เต็มมือ
เต็มไม้เต็มมือ
แล้วมีตัวที่ชอบไหมตรงนั้น
มี
เล่นมาเดี๋ยวย้อนถามเล่นมานานยัง
ไปเลย เล่นมาเมื่อตอนพฤษภานี่เอง
พฤษภา
พฤษภาปีที่แล้วเอ้ยพฤศจิกาปีที่แล้ว
เฮ้ยไม่กี่เดือนนี่เองนี่
ใช่
เหรอแล้ว เริ่มต้นด้วยตัวอะไรอ่ะ
ตัวแรกเป็นตัวยอดฮิตก็ ฟรีดอม
Freedom
ฟรีดอม2.0
MG
MG
ไม่มีแบบใจไป HG เป็น IRG
มีถ้าตัวหายากก็อย่างแบบ
ลองใช่ไหม
เพเนโลเป้กับไซอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันไม่มีเกียรติอื่นใช่ไหมแต่ตัวมันใหญ่ก็
อ่าอ่า อ่า
แล้วต้องเล่น HG
ก็เลย HG อ๋อคือ
อืมอืม
ตัวที่ชอบแต่ MG มันไม่มี
ใช่
ก็เลยไปอ๋อ่อันนี้คือเป็นทางเลือกเพราะ high grade มันทำเยอะไง
ใช ใช่แล้ว ใช่
ตอนนี้วันนี้มาโดนอะไรครับ
วันนี้มาโดน
นี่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 
มาลาไซ
มาลาไซ
ไปที่เบสมาแล้วโดนมาลาไซ
เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยไอ้ตัวนี้
ใช่แล้วก็เอาตัวใหม่ด้วยของภาค
ตัวใหม่
แม่มด
แม่มดนี่ขออนุญาตนะครับ
ลูฟิตอู
ลูฟิตอูหาไม่ได้แล้ว
<laughs>
หาไม่ได้แล้วนี่ไปได้ที่ไหนเบสเหรอ
เบสเลยเบสเข็นกองอยู่ข้างหลังอีกประมาณ50กว่ากล่อง
อ๋อก็นั่นแหละเก็บไว้ขาย
<laughs>
แปลว่าชอบ MG จะเป็นหลักตัวที่ชอบที่สุดก็คือ
MG ใช่ ซาซาบิ
ซาซาบิแหม สามัญประจำบ้านเลย
<laughs> สาวมาประจำบ้านต้องมีทุกบ้าน
มีตัวต่อไปของ MG ที่คิดว่าจะต้องโดนเลย หลังจากนี้
โอ้
หมายปองไหม
โดนมาหมดแล้ว
โดนมาหมดนี่อ๋อถึงย้ายไปไฮเกรดพวกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ถึงย้ายไปไฮเกต
โอ้วันนี้
ถ้าตัวที่ชอบที่สุดก็คงเป็นกษัตริยา
กษัตริยา
แต่มันไม่มี MG
แต่มันไม่มี MG เพราะถ้าเป็น
ใช่
MG มันจะใหญ่มาก
ใช่
<laughs> โอเคได้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ชื่ออะไรนะชื่อ
ชื่อพุครับ
พุนะครับผมมาจัดไปวันนี้คนเยอะเหมือนกันนะ
พุครับ เยอะมากครับ
แปลว่าไปที่กันดั้มเบสมาแล้วก็มานี่
ย้อนมานี่อีกเดี๋ยวจะย้อนไปเบสอีก
ทำไมอ่ะ
มันมาที่นี่ไม่ได้อะไรเลย
อ๋อเดี๋ยวกลับไปอีกคือเอาออกมาต้องมาให้คุ้มเนี่ย
ใช่ ใช่ต้องเอาให้คุ้มครับ
สุดยอดขอบคุณมากครับภูครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โชคดีครับสวัสดีครับนี่เราไปถามคนอื่นต่อดีกว่าว่า อะไรขึ้นไปชั้น2เนี่ยให้ทุกคนไป
A few moments later.
เฮ้ยมาชั้นสวัสดีครับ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  เฮ้ยโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเฮ้ยคนเยอะว่ะคนนี้คนเยอะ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 โคตรเยอะ คนเยอะ วันนี้เดี๋ยวจะมาถามคนที่ เขาซื้อกันดั้มเขาซื้อตัวไหนกันบ้างไหม เยอะเลย เพียบ เอ้ยนี่มาเจอน้องอีกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อข้าวปั้นครับ
ข้าวปั้น
ครับผม
ข้าวปั้นต่อกันพามานานยัง
ก็เพิ่งต่อประมาณแบบ2-3 ปีเองฮะ
2-3 ปีแปลว่ามีเยอะดิ
ใช่ครับ ไม่ค่อยเยอะยังเก็บอยู่ยังเก็บอยู่ฮะใช่ครับ
ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม ยังเก็บอยู่ใช่ไหม พี่อยากรู้ส่วนใหญ่ ข้าวปั้นชอบ กันดั้มไซส์ไหน
ผมชอบ MG สุดครับ
MG อีกแล้วทำไมถึงชอบ
ใช่
MG
คือ MG ผมมันต่อสนุกเลยฮะส่วน RG ผมมันเล็กไปสำหรับผมนิดนึงมันดูต่อยากสำหรับผมนิดนึง
แต่ถ้าเกิดในความคิดพี่เนี่ยคนที่ชอบ MG คือขนาดมันกำลังดี
ใช่ใช่ครับแล้วสวยใช่ฮะ
มันเต็มไม้เต็มมือดี แล้วก็มันไม่เล็กเกินไป
ใช่ครับ
แต่บางคนที่แบบเขาบอกว่าถ้าไป RG คือบางคนไม่มีที่เก็บ
ใช่ใช่ใช่
แต่นี้ ถ้าเกิดเขาปั้นชอบ MG เนี่ย
ครับผม
เขาปั้นชอบตัวไหนที่ชอบเลยเอาสัก2ตัวก็ได้
ชอบสุดเลยใช่ไหมครับผมชอบ
ได้
Freedom ครับตอนแรก Freedom
Freedom Freedom
ใช่อย่างหนึ่งชอบเพราะว่าการ์ตูนด้วยครับในการ์ตูน
ถ้าเกิดเราดูการ์ตูนเราอินใช่ไหม
ใช่อินครับ
ในอนิเมะมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีตัวไหนอีกที่เราแบบ
ใช่ครับ อีกตัวหนึ่งคือถ้าชอบก็บาบาทอสครับอีกตัวหนึ่ง
อ๋อมาแปลกนะแต่จริงๆบาบาทอสเป็นตัวที่แบบ เท่แต่คือว่ามันทำแค่ตัวเดียวอะดิเป็น MG
ใช่ผมเท่ครับ ใช่ใช่ฮะ
แต่ถ้าเกิดเป็น high grade นี่บาบาทอสเยอะมาก
เยอะมากใช่ครับแต่ว่า MG มีเบอร์เดียวเอง
แปลว่าถ้าเกิดเรามี ทุนชอบบาบาทอสอยู่แล้วแปลว่า high grade เราเก็บไหมบาบาไอรอนบัต
ไอรอนมีครับ
เพราะมันออกเยอะเนาะ
ใช่ใช่
เยอะจริงๆเรามีเก็บเยอะไหม high grade
มีแค่ตอนนี้มีสองเบอร์ครับบาบาทอสลูฟัสเล็กแล้วก็แบบบาบาทอสปกตินั่นแหละครับ โอเค ใช่ครับ
แต่คือใจเราก็ยังไป MG อยู่เหมือนเดิม
MG สวยฮะใช่
แต่ถ้าเกิด MG เนี่ยเรายังมีแบบถ้าเกิดสมมติว่าอะฟรีดอม บาบาทอส แล้วถ้าอีกหนึ่งเบอร์เนี้ยมีเผื่อใจไว้ให้ใครไหม
ถ้าอีกหนึ่งเบอร์ผมชอบกันดั้มวิง
MG นะ วิงเหรอ
ใช่
แปลว่าบางคนก็ไปแบบ ยูนิคอน
อ่า
บางคนก็ไปแบบ นิวกันดั้มอะไรประมาณนี้แต่คือว่าเราเน้นดูเขาเรียกว่าอะไรอนิเมะ
อ่าใช่ ใช่ผมชอบจากเมอินใช่ครับจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าฮะแล้วยูนิคอร์นก็สวยเหมือนกันชอบเหมือนกันใช่ครับ
แล้วก็อิน แล้วเราคิดมีคิดตัวไหนไหมครับคิดว่าเฮ้ย หลังจากเนี้ยเราอยากได้ MG ตัวต่อไป
ก็เป็นกันดั้มวิงนั่นแหละฮะเพราะว่ายังไม่มีครับใช่
วิงนี่แหละใช่ไหม อ๋อ
Okay.
ทำไมถึงชอบวิง
มันอย่างหนึ่งคือจากการ์ตูนช่วยครับแล้วก็ผมชอบดีไซน์ของมันอะมันแบบว่ามีปีกมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นเวอร์กาป่ะที่จะซื้อ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้โหตัวนี้นะราคาไม่แพงแล้วบอกได้เลยว่าจุใจเลย
ใช่ ใช่
วันนี้ขอบคุณข้าวปั้นมากเลยนะครับผมนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
ยินดีมากๆขอให้ได้วิงไวๆ <laughs> ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ติดตามนะครับติดตามติดตามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เฮ้ยเมื่อกี้คุยกับน้องข้าวปั้นเว้ยเขาชอบจริงๆแล้วเขาชอบไม่เหมือนคนอื่นเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเหมือนอะไรนะบางเขาไปบาบาทอส แล้วก็วิงแล้วก็หลายตัวเหมือนกันฟรีดอมใช่ไหมเพราะ บางคนก็ไปแบบ หลายๆอย่างจริงๆแล้วเขาปั้นชอบ ไม่เหมือนคนอื่นแต่ถามว่าเป็นตัวที่ขายดีอยู่เหมือนกันอะฟรีดอมอะปะเราไปคุยกับคนอื่นก่อนว่าจะเป็นไงนะวันนี้ปะ เฮ้ยเจอพี่หนึ่งสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
นนท์ครับ
คุณนนท์ผมถามนิดนึงอยากรู้เลยเล่นกันดั้มมานานยัง
ครับ อ่า นานแล้ว
นานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
สัมภาษณ์กันเลย
<laughs>
ฮะสวัสดีครับพี่
นี่ลูกชายผม
อ๋อสุดยอด
ครับ
เล่นมาหลายปีเก็บไว้เยอะเลยใช่ไหม
หลายปีแล้วหลายปีแล้ว ครับ
ส่วนใหญ่ชอบขอถามเลยชอบไซส์ไหนเกรดไหน
จาก Master Grade
Master Grade อีกแล้ว
ส่วนมากใช่แต่
ทำไมถึงชอบ Master Grade
มันต่อง่ายหน่อย
ถนัดดีนะฮะ
ใช่มือ ตัวมันใหญ่ไงใช่
แล้วแบบพวก RG MG อะไรไม่
ก็
HG ไม่ชอบเหรอ
HG ก็ชอบอยู่เพราะว่าช่วงหลังๆมันมีซีรีส์ของ Super Robot ออกมา
มันไม่มีเป็น MG อ๋อมันเป็นไอ้
แบบ Master Grade ใช่
Super Robot ใช่ไหม
ซูเปอร์โรบอทใช่ใช่ครับ
อ๋อ
Super Robot มันออกจากของพวกเนี่ยพวกเนี้ย ที่เป็นตัว
อ๋อเป็น HG เพราะตัวมันใหญ่ถ้าเป็น
ละแบบในเกรดใช่
MG มันก็จะใหญ่เกินไปเลย
ใช่ใช่
แล้วมีตัวไหนที่คิดว่าแบบสมมติว่า
ครับ
ชอบ MG แล้วสุดท้ายอยากได้แบบตัวไหนที่แบบ MG ที่เรายังไม่มีแล้วอยากได้ไหม หรือว่ามีหมดแล้ว
ที่เรายังไม่มี ไม่ก็น่าจะที่เพิ่งออกล่าสุดน่าจะเป็นพวก Freedom มั้ง ที่มันต้องออกครับ
ก็แปลว่าชอบอยู่แล้วแต่บางทีก็ไม่ได้ค่อยได้ตามเท่าไหร่
ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้มีเยอะไหม
ก็ไม่มากเท่าไหร่ครับ
ไม่มากเท่าไหร่แต่ออกก็ซื้อ
ใช่ ก็ออกก็ซื้อ
<laughs>
<laughs> ก็สายดองแหละ
สายดองอ๋อแต่คือว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้รีบประกอบใช่ไหมได้ไปอ๋อแต่ส่วนใหญ่เก็บเบิ้ลไหม
ใช่ครับ ใช่ไม่ได้เรียกประกอบใช่ใช่ครับ ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นแต่ถ้ามีเวลาก็ต่อ
ไม่ขนาดนั้นครับ ใช่ใช่ใช่
ไม่แบบเฮ้ยไม่เก็บจะเก็บไว้ยาวๆอะไรเงี้ยก็คืออยากต่อก็ต่อเลย
ใช่ใช่แต่ว่าต่อเลยใช่
อ๋อ แล้วมีตัวที่แบบว่าเฮ้ย คิดว่า อยากได้ นอกเหนือจาก MG
ถ้าอยากได้ก็น่าจะเป็นพวก Perfect Grade แหละสักตัวหนึ่งน่าจะเป็น
Perfect Grade
Unleashed อ่ะ
อันลีดใช่ไหม
ใช่ครับผมว่ามันสวย
อันลีด สวย
ใช่
แต่ว่าสเกลที่ชอบที่สุดก็คือ MG
ใช่ครับ
ไม่นอกใจเป็น RG อะไรเงี้ยมันเล็กไปนะ
<laughs> ผมมีแล้วแต่ผมยังไม่กล้าต่อเลยตัวมันเล็กมากกลัว
มันเล็กชิ้นส่วนมันเล็กไง
ใช่ใช่ใช่
โอเคแปลว่าวันนี้คนชอบ MG กันซะเป็นส่วนใหญ่นะขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับไปคุยต่อขอบคุณครับ
A few moments later.
บอกว่าซื้อนิดเดียวดูครับผมอันนี้คุณพ่อ
ครับ
โอ้โหมีคุณพ่อแบบนี้โคตรดีเลยครับผม นี่อันนี้มาโดนอะไรเนี่ย high grade
ก็พวก super robot ทั้งหลายอะ
อะไรที่เรายังไม่ได้ก็เก็บไป
เพิ่งออกใช่
คุณพ่อต่อด้วยปะ
ผมไม่ได้ต่อเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เขายังเรียนอยู่เนี่ยผมเป็นคนลงทุนซื้อเขาตั้งแต่เขาเล็กๆซื้อมาให้แรกๆแล้วก็ต่อไปก็เต็มบ้านแต่ว่าตอนหลังก็เขามาลง
อ๋อ ดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะ
เออใช่
อยู่บ้าน
ใช่
ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไรครับพี่
สตังค์ครับ
พี่สตางค์ผมถามนิดนึง กันดั้มเกรดไหนชอบเกรดไหนมากที่สุดเลย
ส่วนตัวชอบ RG แต่ว่าตอนเนี้ยสะสม MG <laughs> เพราะมันเยอะกว่า
MG นะเพราะมันเยอะกว่า
เยอะกว่า
ตอนแรกทำไมสะสม RG
ก็เริ่มต้นครั้งแรกสุดอะดูช่องเฮียเนี่ย
ครับ
ทีนี้ตอนแรกก็เริ่มด้วยไอ้ Entry Grade
อ่า
ไม่สวย
อ่า
ก็เลยเปิดมา RG RG เลย
RG
ไปที่ สยามเซ็นเตอร์ ก็ไปซื้อเป็น Nu Gundam New Gundam
พอเริ่มไป RG เนี่ยไป RG กว่าจะมา MG เนี่ย RG ไปหลายกล่องไหม
แน่นอนแน่นอน
หลายกล่องเลยนะ
5-6 กล่อง
5-6 กล่องแต่ตอนนี้ไป MG แล้ว
MG แล้ว
เพราะอะไร
มากกว่าลายมากกว่าตัวใหญ่กว่าจับเต็มไม้เต็มมือกว่า
อ่ะต่อใจ
สะใจสะใจ
แล้ว high grade อ่ะ
มีบ้างแต่เลิกไปเลย <laughs> คือมันมีแค่บางตัวที่อยากได้แต่ส่วนมาก
เลิกไปเลย อ่า
ผมไปตาม SD มากกว่าเพราะว่ามัน
อ่า
ถูกตังกว่าเยอะ แล้วก็
อ๋อ
ตู้เต็ม
แต่จริงๆคนที่เล่น RG แล้วมา MG เนี่ยรายละเอียดอ่ะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เนาะ
<laughs> ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ไซส์ก็ไล่ๆกันแต่ผมส่วนตัวผมชอบรายละเอียดของ RG มากกว่าด้วยซ้ำ
อ่า
แค่ว่า MG มันเต็มไม้เต็มมือกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ตัวมันเยอะกว่า
บาง เต็มไม้เต็มมือคือ อ่า
เท่านั้นเอง
แต่คือว่าในความคิดผมอะถ้าเกิดผมชอบนะ RG ก็ชอบแต่มันเล็ก
ใช่
แต่ถ้าเกิดไป MG เนี่ย คือแบบโอ้โหมันใหญ่อะ
อย่างซีก๊อก ผมเริ่มตัวแรกคือซีก๊อก
ซีก๊อก RG
RG สวยมาก
สวยรายละเอียดดี
ดีมากดีมากเลย
สุดยอดแต่ถ้าเกิดมันจริงๆนะ RG ถ้าเปรียบจริงๆนะ RG เปรียบเสมือน Perfect Grade ย่อส่วนเลย
ได้เลยผมว่าได้ครับ
ใช่ไหม แต่ส่วนใหญ่อะคนก็มาจบที่ MG Master Grade แต่คือจะไปไซส์อื่นเพราะว่ามันไม่มีตัว
ใช่ คือผมซื้อ ใช่ใช่คือผมซื้อไปก็คือตอนแรกก็คือนิวกันดั้ม
ครับ
แล้วก็มาซีก๊อก
อ่า
แล้วก็ไล่ไล่ตัวหลังๆอ่ะตัวท้ายๆหลัง25 ไปก็เกือบหมดแต่ว่า
อืมอืม อืม
ตอนหลังมันต่อมันก็โอเคนะมันต่อสัก6ไม่ถึง8 ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
อืม
แต่คราวนี้มันก็ไม่มีอะไรมันน้อยมันสั้นๆก็เลย
อืม
เปลี่ยนไป MG ดีกว่ามันหลากหลายกว่า
อืม แต่ MG ก็มีให้เลือกเยอะนะ
เยอะดีครับเยอะดี
แล้วก็อย่างที่บอกอ่ะ ใหญ่สะใจ
ใหญ่ใจมาก
แล้วมีตัวเยอะเราจะไปแบบ Perfect Grade ราคามันก็สูงแล้วคือมันก็มีลายน้อยด้วย
ครับก็เพิ่งไปญี่ปุ่นมาก็ไปเจอไปตาม PG ไม่มีก็สุดท้ายก็ได้ MG มาเนี่ยแหละ
MG มีให้เลือกเยอะ
เยอะกว่าครับ
แล้วก็เป็นตัวที่เต็มคนที่ส่วนใหญ่ที่บันไดทำ MG เพราะว่ามันเป็นตัวเอกสำหรับแต่ละอนิเมะอย่างเงี้ยแต่คือว่าถ้าเกิดจะเยอะจริงๆอ่ะก็เป็น
ใช่ใช่ใช่
high grade เลย
ครับผม
แต่คือในใจผมก็คนหนึ่งที่ชอบ MG
ครับผม
ขอบคุณพี่สตางค์มากครับผมมีตัวไหนที่แบบ
ขอบคุณครับ
MG ตัวต่อไปที่อยากจะได้
ก็น่าจะเป็นบัญชีนะเพราะตอนนี้ได้
บัญชีใช่ไหม
มี RG Unicorn แล้ว MG Unicorn แล้วก็ขาดบัญชีเพราะว่าพวก ตัวแดงๆทั้งหลายก็เรียบร้อยไปแล้ว
แปลว่าชอบฝ่ายตาเดียวมากกว่าป่ะเฮ้ยสุดยอดขอบคุณมากครับพี่
มากกว่ามากกว่า
<laughs> วันนี้จะโดนอะไรไหมฮะ
ยังเลยยังเลยฮะ
<laughs> ขอบคุณครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเต้ครับ
เต้เต้มาถามหน่อยเล่นกันดั้มมานานยัง
ครับเพิ่งเล่นปีนี้ครับเพิ่งใช่
ปีนี้ โดนมากี่ตัวแล้ว
สามตัวแล้ว
3 ตัวแล้วถามนิดนึงวันนี้มาโดนอะไร
อ๋อนี่ของแฟนหมดเลยครับโดนอาราเล่
แต่ถ้าเกิดเป็นกันดั้มเราชอบเกรดไหนมากที่สุด
ผมเล่น high grade
high grade ใช่ไหมทำไมถึง
ครับ
เล่น high grade
แล้วตาสายตาไม่ค่อยดีครับก็เล่น
เอาใหญ่นิดนึงเนี่ย
พวก RG ไม่ไหว <laughs> ครับ เล่น high grade แล้วก็มี MG ตัวหนึ่ง
MG ตัว M หรือว่า high grade กับ MG ดีกว่าที่เราซื้อมาเนี่ยเราชอบเกรดไหนมากกว่ากัน
อ่าผมชอบ HG มากกว่าครับ
เราชอบ high G มากกว่าเพราะอะไรมันมีออกมาเยอะและราคาไม่แพงใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบ
ครับ
โอ้สุดยอดมากมีตัวไหนที่คิดว่าหลังจากนี้เราจะโดนไหม
ผมอยากได้เอเรียล
แอเรียลใช่ไหม
แต่ว่าหาไม่ได้แล้ว
มันจะออกตัว2มาแล้วนะ
ครับที่กดพีบันได
ก็ขอให้ได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับแหมไปดูคนอื่นต่อครับขอบคุณครับ
A few moments later.
สำหรับคนที่ชื่นชอบถ้าเกิดในมุมของผมนะ ผมชอบ MG แต่คือหลังๆเนี่ยที่อยากได้เราก็แล้วแต่ว่าเราจะ เป็นตัวไหนนะอ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วแต่นานาจิตตังแล้วแต่คนชอบแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ